กินสิ่งนี้ป้องกันริ้วรอยบนหน้าผากได้ ริ้วรอยบนหน้าผากมีก็คงไม่แปลกนะคะ วันนี้นะคะมีอาหารที่ช่วยป้องกันริ้วรอยบนหน้าผากมาฝากกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินไว้ด้วยค่ะ หนึ่ง. ผักผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระได้แก่แครอท มะเขือเทศ มะละกอ แตงโม บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ค่ะ สอง. ถั่วและเมล็ดพืช ให้โปรตีน ไฟเบอร์ กรดไขมัน โอเมก้า สาม ได้แก่อัลมอนด์ ถั่วลิสง ถั่วแดง ถั่วเขียว เมล็ดทานตะวัน เมล็ดแฟลกซ์ สาม ปลา มีกรดไขมันโอเมก้า สาม ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ได้แก่ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาแมคเคอเรล ปลาซาร์ดีนค่ะ สี่ ธัญพืชไม่ขัดสี ได้ไฟเบอร์ วิตามิน บี และสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ได้แก่ข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ห้า น้ำสะอาด แนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน เพราะน้ำช่วยหล่อเลี้ยงผิวและป้องกันผิวแห้งกร้าน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆชาว ห้าสิบ บวกด้วยนะคะ